จูนจูนจูนเห็นไหม สูงนี่จูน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 
จูน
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 สูงโดดขึ้นไปลูกโดดขึ้นไปหนึ่งสองเออ
เอานิ่ง
จับดีๆครับจับดีๆ อ่ะเหมาะหรือยังเหมาะหรือยัง ได้ที่ยัง สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง Family Srithaphthai นะครับผม วันนี้คุณพ่อพาช้างมารับพี่จิกลับบ้านนะครับ ไปโรงเรียนนะครับผม หลังจากที่ ไปแห่งานมานะครับปล่อยให้กินก่อนก็ได้เก็บเก็บกิน หลังจากที่ไปแห่งานมานะครับ ก็หลายเที่ยวนะครับผม เพิ่งมีเวลาได้มา ปลดโซ่ สุดหล่อครับไอ้หนุ่มก้านยาววันนี้พาเดินครับผมโดยให้พี่จินะครับเขาเป็นคน เป็นควานอยู่ข้างบนคอช้างนะครับผม ไปเลยครับขี่กลับบ้านเลย สุดหล่อโอ้โหวันนี้นะครับผม อาบน้ำ หล่อมากครับ ขี่มาทางนี้ครับขี่มาทางนี้ อ่านั่นแหละ สูงยาวครับ เป็นไงครับไปโรงเรียนวันนี้ครับคุณครูว่ายังไงบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่ได้เรียน
เหรอ แล้วเป็นยังไงล่ะ นักเรียนเป็นยังไงครูว่ายังไงช่วงโรคโควิดช่วงนี้เป็นยังไงครับ
ก็ ได้เรียน
ปิดตั้งแต่วันไหนครับ วันนี้เป็นต้นไป ปิด
พอวันจันทร์
กี่วันครับผม
ก็
โอ้โห
แล้วก็วันจันทร์
แบบว่าไม่ต้อง
โควิดหนัก
ไม่ให้ไปบ่อยใช่ไหม คือเป็นระยะนะครับผมช่วงนี้ก็ สั่งปิดไปหลายที่แล้วนะครับ เป็นยังไงครับไม่ได้ขี่มงคลนานแล้วเป็นยังไงครับผม ขี่ง่ายเหมือนแต่ก่อนไหม ไม่ค่อยได้จับด้วยเนาะ ให้เขาขี่กลับบ้านนะครับวันนี้ ฟูจิ ควานน้อย ขี่ได้ทุกเชือกนะครับผม เนาะ
รอรอฝึก จับช้างได้ หรือว่ามัน
อ๋อมันก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วเนาะ มันอยู่ที่ train อยู่ที่ train คุณพ่อนี่แหละใช่ไหม กินหญ้าตรงนั้นก่อน อ่า สิริมงคลนะครับวันนี้ ได้เดินแล้วนะครับ หุ่นสวยมากนะครับผมเป็นช้างหนุ่มที่หุ่นสวย ลำตัวยาวครับไอ้หนุ่มก้านยาว เดินพลิ้วเลยครับวันนี้ เดินพลิ้วมาแต่ไกลเลย ขี่ช้างกลับบ้านนะครับกลับจากโรงเรียนครับผม โอ้โห เดินก้าวขายาวมากครับผม วันนี้ลงคลิปหรือยังถ่ายคลิปไปไหม
ก็ว่าจะถ่ายอยู่แล้วผมก็จะไม่ได้ถ่าย
ลงอะไรครับวันนี้ อ๋อลงรถ
ก็เพื่อจะมาถ่าย
อ๋ออ่าอ่าตามสบายครับผม อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับช่องฟูจิ Channel นะครับผม ก็เป็น ช่องของลูกชายนะครับ ภาษาเขานะครับเขาก็อยากมีช่องทำถ่าย เกี่ยวกับเรื่องราวของเขานะครับผมก็ ไปติดตามกันได้นะครับ ก็จะมีช้างด้วยเลยเนาะ ช้างในสวนเยอะนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงช้างนะครับแล้วก็กิจกรรมกิจวัตรของเขานะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับในช่อง ฟูจิ Channel นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับผมมีตัวอะไรบ้างครับ
F U J I วรรค C H A E L ครับ
เอาพูดดังๆครับผมฝากช่อง เอา
F U J I
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
F U J I
F U J I วรรค
C H
C H
A
A
E L
E L C H N E L ครับเข้าไปติดตามลองเข้าไปติดตามดูนะครับผม
A N E L
ครับลองเข้าไปติดตามดูนะครับช่องฟูจิ Channel ภาษาอังกฤษนะครับผม ความตั้งใจของเขานะครับเขาก็อยากมีช่อง ทำช่องเป็นของตัวเองนะครับผม ความน่ารักความตั้งจิตตั้งใจของน้องฟูจิก็เข้าไปติดตามได้นะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
เจ็ดคนครับ
โอ้ดีดีครับผมดี นี่แหละครับเรื่อยๆ
การดูก็ แรกก็ร้อยหกสิบกว่า
ครับดีแล้วครับผม ใหม่ๆก็อย่างนี้ครับทำไป ขี่ช้างกลับบ้านนะครับกลับจากโรงเรียนครับผม ฟูจิ ก็เคยมีรายการมาถ่ายเขาไว้นะครับ รายการ Animal Speak นะครับผม Animal Speak นะครับ รายการ หลายปีแล้วครับเคยมาถ่ายเขาไว้นะครับฟูจิตอนที่เขาเรียนประถมนะครับผม
ประมาณปสามหรือปสี่
เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับรายการ Animal Speak ชื่อเรื่องอะไรเนาะจำไม่ได้หลายปีแล้วน่าจะ วิถีชีวิตคนกับช้างนี่แหละครับผมลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากสมัยแต่ก่อน พัฒนาการเร็วมากนะครับเพราะว่าเด็กเขาโตเร็วนะครับผม ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณป
สาม
ปสามปสี่นะครับปสามนี่แหละครับผมตอนนี้ก็มหนึ่งแล้ว เดินสวยมากครับผม เดินหล่อเดินสวย ให้กินก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร ตอนนี้เราเดินมาถึงโรงงานกระดาษแล้วนะครับผม คุณพ่อนะครับขี่ไปรับเขานะครับ อยู่ลาดยางนะครับผม ให้เขาได้ สัมผัสกับสิริมงคลบ่อยๆนะครับอ่ะจอดก่อนครับจอดก่อน ตอนนี้เรามาถึงโรงงานกระดาษแล้วครับผม เอา เดินเข้ามานี่เลยก็ได้ โอ้โหครับ สง่ามากเลยครับ สิริมงคลนะครับไอ้หนุ่มกันยาว ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับช่องฟูจิ Channel นะครับภาษาอังกฤษนะครับผม เนาะ อ้าว เสือมาจอดตรงโล่งๆขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผม จะได้ปิดคลิปแล้วครับ อ่าตรงนี้แหละครับให้
เอานี่
สวัสดีท่านผู้ชมกล้วยขาสวยๆอ้าวขอบคุณครับเร็วกล้วยขาเร็วสวย
ไลค์กดแชร์
เอากล้วยขาเร็ว ครับสวย เสียงด้วยเสียง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปท่านี้เลยครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ